เก็บตกวันดีเบตของรายการช่องสามเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ทางคุณสรยุทธ์เนี่ยเขาก็ได้จี้ถามพรรคการเมืองต่างๆ ว่าคุณจะจับมือกับใคร คุณจะตั้งรัฐบาลหรือไม่ คุณจะจับกับพรรคนี้ได้หรือไม่ คุณจะจับกับพรรคนั้นได้หรือไม่ นั่นเป็นสิ่งที่คนเป็นพิธีกรไม่ควรถามอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นการผูกมัดพรรคการเมืองที่จะไปใช้หาเสียงกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ซึ่งคุณยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์เนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าต้องรอฟังเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนก่อน ถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนเลือกให้พรรคเพื่อไทยมาอันดับหนึ่ง พรรคเพื่อไทยก็ไม่จำเป็นต้องไปจับมือกับพรรคประชาชนหรือไปจับมือกับพรรคภูมิใจไทย เพราะว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะได้คะแนนเสียงแบบถล่มทลาย โดยจะจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว ซึ่งเป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยต้องการที่สุด พรรคเพื่อไทยจึงไม่จำเป็นต้องตอบว่าจะจับมือกับพรรคประชาชนหรือไม่ จะจับมือกับพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ และถ้าพรรคเพื่อไทยได้มาเป็นอันดับสามจะโหวตให้กับพรรคการเมืองที่ได้มาเป็นอันดับหนึ่งหรือไม่ ซึ่งนั่นไม่ใช่หลักการของประชาธิปไตยนะครับ เพราะว่าหลักการของประชาธิปไตยเนี่ย คนที่ได้อันดับหนึ่งนะครับ ชนะการเลือกตั้งมามีสิทธิ์ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลก่อน มีสิทธิ์ที่จะไปรวบรวมเสียงของแต่ละพรรคการเมืองเพื่อจัดตั้งรัฐบาลก่อน แต่ถ้าคุณไม่สามารถรวบรวมเสียงได้เพื่อจัดตั้งรัฐบาล คุณก็ไม่มีโอกาสได้เป็นรัฐบาล พรรคที่ได้อันดับสองก็มีโอกาสที่จะรวบรวมเสียงเพื่อให้เป็นเสียงข้างมากในการจัดตั้งรัฐบาลได้เช่นกันเช่นกันครับ ถ้าพรรคอันดับหนึ่งและพรรคอันดับสองไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ทั้งคู่ พรรคเพื่อไทยถ้าเกิดว่าชนะเป็นอันดับสาม พรรคเพื่อไทยก็มีสิทธิ์ที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นการที่คุณเท้งมาชี้หน้าพรรคการเมืองอื่นว่าคุณจะต้องโหวตให้ตามเสียงของประชาชน คุณอย่าลืมนะครับว่าพรรคประชาชนได้คะแนนมา สิบสี่ ล้านเสียง คุณยังไปโหวตให้กับพรรคอันดับสามที่ชื่อว่าพรรคภูมิใจไทย เพื่อให้นายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีได้เลยเพราะฉะนั้นการที่พรรคเพื่อไทยจะได้อันดับเท่าไหร่ไม่จำเป็นจะต้องตอบในวันนี้ครับว่าพรรคเพื่อไทยจะโหวตให้กับแคนดิเดตของพรรคประชาชนหรือแคนดิเดตของพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ เพราะถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยเลือกที่จะมาเป็นฝ่ายค้านก็ไม่จำเป็นต้องไปยกมือสนับสนุนให้กับพรรคประชาชนหรือพรรคภูมิใจไทยแต่อย่างใด แต่พรรคเพื่อไทยตั้งเป้าว่าจะมาเป็นอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยไม่จำเป็นต้องตอบ ต่อมาพี่หนิมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยอีกคนหนึ่งและเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ได้ออกมาชี้แจงในประเด็นนี้นะครับว่าหัวใจของระบบรัฐสภาไม่ใช่อันดับหนึ่งแต่คือเสียงข้างมากในสภาถ้ารวบรวมเสียงไม่ได้ก็ไม่มีโอกาสได้เป็นรัฐบาลก็ไม่จำเป็นต้องโหวตให้กับพรรคการเมืองที่ได้อันดับหนึ่งนี่คือหลักการประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาต่อมาคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนก็ออกมาใช้รูปภาพที่พี่หนิมได้โพสต์ไว้เอามาโพสต์ต่อใน Twitter ว่าเสียดายตอนปี ห้าสองห้าสาม ไม่น่าไปร่วมต่อสู้ขับไล่รัฐบาลพรรคอันดับสองที่ตั้งในค่ายทหาร คือคุณชัยธวัฒน์กำลังเบี่ยงเบนประเด็นว่าคนที่ชนะอันดับสองอันดับสามอันดับสี่จะต้องโหวตให้เฉพาะพรรคอันดับหนึ่งอย่างเดียว มันไม่ใช่เสมอไปนะครับ ในเมื่อพรรคอันดับหนึ่งไม่สามารถรวบรวมเสียงข้างมากเพื่อจัดตั้งรัฐบาลได้ มันไม่จำเป็นต้องคอยพงบประงมพรรคอันดับหนึ่งเพื่อให้เป็นรัฐบาล ต่อให้วันนั้นคุณได้สองร้อยเสียง แต่คุณไม่สามารถรวบรวมเสียงได้ทั้งหมด แล้วพรรคที่เหลือยกมือโหวตให้คุณเป็นรัฐบาล คุณก็ไม่สามารถเป็นรัฐบาลได้เนื่องจากคุณไม่ได้เสียงข้างมากในระบบรัฐสภา และยังไงต่อครับ สุดท้ายแล้วคุณโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจ คุณก็ต้องยุบสภาหนีเหมือนกัน นี่คือหลักการประชาธิปไตยตามระบอบรัฐสภา เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้ที่หนึ่ง คุณมั่นใจว่าคุณจะได้ที่หนึ่ง คุณไปรวบรวมเสียงให้ได้เกินกึ่งหนึ่งของระบอบรัฐสภา ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่คุณไปประท้วงในเรื่องของการขับไล่รัฐบาลในค่ายทหาร ถ้าคุณยังยืนยันว่าการตั้งรัฐบาลในค่ายทหารเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นั่นก็คือหลักการของคุณ เพราะฉะนั้นคุณอย่าเอาสิ่งที่มันเกิดในปี ห้าสอง ห้าสาม มาเบี่ยงเบนประเด็นในระบอบประชาธิปไตยในรัฐสภาเลย เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง คุณไม่จำเป็นต้องพยายามเบี่ยงเบนประเด็น ประเด็นหลักๆคือถ้าคุณมั่นใจว่าคุณได้มาอันดับหนึ่ง คุณมีหน้าที่ไปรวบรวมเสียงข้างมากให้ได้ เพื่อเป็นรัฐบาล แต่ถ้าคุณได้อันดับหนึ่งแล้วคุณไม่สามารถรวบรวมเสียงข้างมากได้ นั่นมันคือภาพที่สะท้อนถึงความสามารถของคุณครับ เพราะแค่รวมเสียงข้างมากคุณยังทำไม่ได้ แล้วคุณจะบริหารประเทศได้อย่างไรครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ คุณชัยธวัฒน์